วันนี้เราจะมาลดอายุผิวค่ะ ย้อนวัยให้ผิวเด็กด้วยอาหารแล้วก็ supplement ค่ะ วันนี้หมอจะพูดถึงเรื่องของทรายที่ทำให้ผิวแก่ และอะไรคือตัวการสำคัญที่ทำให้ผิวแก่ แล้วเราจะวัดสิ่งนั้นได้ยังไง รวมไปถึงวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบเลยถึง list ของ supplement เพื่อเป็นอาหารผิวค่ะ ตามตำราเป๊ะๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ หมอไอซ์นะคะ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยที่ใส่ใจในความงามจากภายในสู่ภายนอกค่ะ คลิปวันนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามักจะมีคนถามค่ะ เจอหน้าที่ไรก็ถามหมอตลอดว่าทำยังไงอะพี่อยากหน้าเด็ก พี่อยากผิวเด็กนะคะ อันดับแรกค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าทรายของผิวแก่คืออะไร ก็ง่ายๆเลยค่ะ มีริ้วรอย ร่องลึกร่องตื้นมีหมด ริ้วเล็กๆมีหมดนะคะ รูขุมขนกว้าง สังเกตดูคนที่หน้าเด็กเนี่ยรูขุมขนเขาจะเบียดนะคะ อย่างที่สามเลยก็คือสีผิวไม่สม่ำเสมอค่ะ ความกระจ่างใสไม่มี อย่างที่สี่ก็คือผิวไม่ชุ่มน้ำผิวไม่ฉ่ำโกค่ะ อย่างที่ห้าค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำเริ่มมา นี่ก็คือทรายคร่าวๆ เขาเรียกว่า skin aging นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะสาเหตุเนาะนะคะ หลักๆเลยนะคะ สาเหตุที่เขาพูดถึงกันในวงของแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยเลยอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากอาหารเนาะนะคะ นอกจากอาหารก็คือพวกเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว แต่วันเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มัน impact เราคือเรื่องของอาหารค่ะ ไอ้เจ้าอาหารเนี่ยมันทำให้ผิวเราแก่ได้ยังไง อาหารที่เรากินเข้าไปอะค่ะ มันจะส่งผลทำให้เกิดกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่า glycation แล้วเมื่อเกิดกระบวนการ glycation แล้ว มันจะเกิดสารหนึ่งที่เรียกว่า เอ จี อี เอส หรือ Advanced Glycation End Products และไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ คือตัวร้ายกับผิวเรา เพราะว่ามันจะเข้าไปจับกับไขมันหรือโปรตีนในร่างกาย แล้วก็ทำให้ฟังก์ชันของไขมันแล้วก็โปรตีนมันเสียไป ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้ามันไปที่ผิว มันก็จะไปจับโปรตีนใช่ไหมคะบนผิว ซึ่งนั่นก็คือคอลลาเจนแล้วก็อีลาสติน พอจับแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ฟังก์ชันการทำงานของคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินเนี่ยเสียไปเลยหรือว่าลดลงไปเลย เพราะฉะนั้นค่ะ หลักการที่จะย้อนวัยถ้าเราจะดูให้ลึกแบบ functional medicine ก็ต้องจัดการไอ้ตัว เอ จี อี ตัวนี้นี่แหละนะคะ โดยการลดปฏิกิริยาลดกระบวนการ glycation นั่นเอง หลักการที่เราจะลด glycation ค่ะ แน่นอนอันดับแรกก็คือเรื่องของอาหาร balance diet balance diet หมอพูดตลอดว่า หนึ่ง ออร์แกนิก สอง ต้องมีผักแล้วก็ไฟเบอร์หลากสี อย่างน้อยๆเนี่ยวันละ หกถึงแปด ถ้วย ถ้าไม่ได้ค่อยมองหา supplement อย่างที่สาม จริงๆต้องอยู่อย่างแรกเลยคือน้ำตาลคือยาพิษ น้ำตาลคือยาพิษ น้ำตาลมันไปทำให้เกิดกระบวนการ glycation มันทำให้คอลลาเจนของเราทำงานได้ไม่ดีนะคะ อย่างที่สี่ค่ะ อย่าลืมคิดถึงเรื่องของ healthy fat healthy fat ก็คือไขมันดีค่ะ พวกอะโวคาโด พวกโอเมก้าสาม อยู่ในถั่วอยู่ในอะไรก็ตามแต่ที่ พอเหมาะพอดี สุดท้ายค่ะ อย่าลืมเรื่องของโปรตีนนะคะ ซึ่งโปรตีนเนี่ยหมอก็จะแนะนำค่ะว่าประมาณ ศูนย์จุดแปด กรัม ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านั้นค่ะ หลายคนชอบถามว่าแล้วเราจะวัดไอ้ตัว เอ จี อี นี้ได้ยังไงถูกไหมคะ ง่ายมากการวัด เอ จี อี ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเวลาที่เรากินน้ำตาลเข้าไปมันจะเข้าไปเกาะโปรตีน แล้วมันก็จะทำให้กลุ่มโปรตีนนั้นเนี่ยมันเสีย เขาเรียกว่าเสีย formation ของมันไป เสียฟอร์มของมันไป เช่นพวกคอลลาเจนหรือว่าอีลาสติน ทีเนี้ย เรามีหลักการการวัดแบบง่ายๆทางอ้อมเลย ก็คือเจาะแลบธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ก็คือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะคะ ซึ่งปกติเราก็จะเจาะในคนไข้ตรวจสุขภาพทั่วไป หรือว่าคนที่เป็นเบาหวาน เพื่อที่จะดูว่า เอ๊ะ มีน้ำตาลไปเกาะในเม็ดเลือดเนี่ยนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อป้องกันคนไข้หลอกหมอนะคะ เพราะบางทีตรวจแค่น้ำตาลอย่างเดียวตอนเช้าที่แบบอดอาหารเนี่ย บางทีถ้าเรากินดีมาเมื่อคืนเนี่ย มันก็อาจจะผลดีก็ได้ แต่ถ้าเราตรวจไอ้ตัวฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นี้แล้วเนี่ยนะคะ มันจะบ่งบอกของค่าน้ำตาลเฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาแล้วมันจะช่วยวัด เอ จี อี ได้ยังไงจริงๆมันเป็นทางอ้อมค่ะ ก็คือหลักการเนาะเราวัดฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี อะค่ะ มันคือการวัดเปอร์เซ็นต์นะคะ ของการที่มีน้ำตาลเนี่ยไปเกาะบนฮีโมโกลบิน แล้วฮีโมโกลบินมันก็คือโปรตีนชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามา indicate ทางอ้อมค่ะว่าคุณมีน้ำตาลเนี่ยไปเกาะอยู่บนโปรตีนเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี สูงปรี๊ดเลยเนี่ยแปลว่าร่างกายของคุณมีกระบวนการ glycation แล้วก็มี เอ จี อี หรือว่า Advanced Glycation End Products เยอะ ดังนั้นค่ะ เมื่อเรารู้หลักการแล้วเนี่ยนะคะ นอกจาก Balance Diet แล้วเราต้องคุมเรื่องของระดับน้ำตาลให้กับร่างกายของเราได้ด้วย เมื่อเรารู้ว่าไอ้กระบวนการ glycation เนี่ยมันทำร้ายผิวเรา แล้วเราจะจัดการมันยังไงนะคะ ต้องบอกว่า glycation มันไม่ใช่เกิดแค่เรื่องผิวของเราอย่างเดียวค่ะ มันเกิดทั้งร่างกาย systemic เลย คือเราไม่สามารถจะมาบอกว่าโอ้ glycation เกิดที่ผิวจะทำเฉพาะผิวจริงๆไม่ใช่นะคะ มันเกิดทั่วร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะดูแลตัวเองเนี่ย มันก็จะเป็นการดูแลตัวเองได้ทั้งร่างกายเลยกฎข้อแรกก็คือเรื่องของ balance diet ที่หมอพูดไปแล้ว ลดน้ำตาลมี healthy fat ทำ balance อย่าลืมเรื่องของโปรตีน พืชผักผลไม้หลากสีในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ อันที่สองค่ะ เรื่องของโปรไบโอติกหรือว่าการใช้จุลินทรีย์ตัวดี โดยหลักๆเนี่ยหมออยากให้ใช้ในอาหารก่อน กิมจิ มิโซะ sauerkraut เทมเป้ ถัดมานอกจากอาหารโปรไบโอติกแล้ว อย่างที่สามก็คือเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ จริงๆการออกกำลังกายที่จะส่งผลต่อเรื่องของผิวพรรณจริงๆก็คือ cardio เนาะ แต่ว่าเราสามารถออกได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cardio หรือว่าเรื่องของ weight training นะคะ โดยหลักการจริงๆเนี่ย cardio ทำให้ระบบไหลเวียนดีขึ้นใช่ไหมคะ ออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆ เกิดการซ่อมแซม เกิดการผลิตคอลลาเจนลดการทำลายอะไรต่างๆได้ดีขึ้น แต่จริงๆแล้วหลักการมันก็คือถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายด้วย cardio มันก็จะไป burn น้ำตาลในเลือดนะคะได้ดีขึ้นไอ้กระบวนการ glycation ก็ลดลงใช่ไหมคะ ส่วนการออกกำลังกายแบบ weight training ที่จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเราควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นออกนะคะจะออกกำลังกายแบบไหนก็ออกนะคะ หลักการของมันก็มีอยู่เท่านี้แหละนะคะนอกจากนี้ออกกำลังกายจริงๆแล้วมันก็ช่วยเรื่องการกระตุ้นกระบวนการการเผาผลาญใช่ไหมแล้วมันก็ช่วยเปลี่ยนแปลงจุลินทรีย์ในลำไส้เราให้มันเป็นไปในทางที่ดีด้วย อันนี้คือของแถมอย่างที่ห้าก็คือทำยังไงก็ได้ให้ลดระดับน้ำตาลในเลือดควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ได้ ไปเปิดหาเลยค่ะ อาหารที่มี glycemic index ต่ำหรือ low จี ไอ food พยายามมองหาอาหารกลุ่มนั้น อย่างน้อยๆเนี่ยให้เราทำได้ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตประจำวันนะคะ มันก็จะชะลอให้ผิวเราเนี่ยมันไม่แก่ แต่ถ้าทำได้ดีกว่านั้นก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตประจำวันให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยนะคะ และสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย เฮ้ย ฟังมาตั้งนานเนี่ย supplement อะไรที่จะทำให้ผิวเราสวย หมอขอแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเลยจะเป็นกลุ่มของ supplement สำหรับ Skin Barrier หรือว่าเกราะป้องกันผิวของเรานะคะ แน่นอนค่ะ หมอแนะนำอยู่สามตัว ก็คือ ceramide squalene แล้วก็ beta-glucan นะคะ ทั้งสามตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่ม Skin Integrity แล้วก็ Skin Barrier ให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงตัวของมันเองเนี่ยนะคะ มันก็เป็นส่วนประกอบของตัว Skin Barrier ด้วย Supplement กลุ่มที่สอง ก็คือกลุ่มทั่วๆไปที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นอาหารผิวแต่ว่าหมอจะมาย้ำค่ะ list รายการตามนี้เลยนะ ตามตำราเป๊ะ หนึ่ง วิตามินซี วิตามิน E โคเอนไซม์ คิว สิบ วิตามิน ดี ด็อก ซึ่งจริงๆเราได้จากแสงแดดนะคะ โอเมก้าสาม หรือว่ากรดไขมันดีนะคะ ไบโอติน วิตามิน บี เจ็ด แล้วก็ zinc หรือว่าสังกะสี แล้วก็เซเลเนียม อันนี้คือเป็นกลุ่ม general นะคะ ถ้าจะหาอาหารผิวก็มองหาตรงนี้ และกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มของการที่ช่วยให้ผิวมัน brightening ลดเม็ดสี แต่จริงๆแล้วหลักการของมันก็คือมันเป็นสาร antioxidant นะคะ ที่จะไปลดการสร้างเม็ดสี กระตุ้นให้มันมีการเก็บกินเม็ดสีอะไรต่างๆ ประมาณนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็คืออะไร กลุ่มนี้ก็คือ alpha lipoic acid astaxanthin lycopene resveratrol นะคะว่าทั้งสามกลุ่มนี้เนี่ยหมอย่อยมาให้แล้วนะคะ เลือกกินตามทั้งสามกลุ่มนี้ได้นะคะ แต่อย่าลืมค่ะ Balance Diet ก็สำคัญ การมีไลฟ์สไตล์ที่เหมาะสมก็สำคัญ และทั้งหมดหลักการก็คือไปลดไอ้เจ้ากระบวนการ glycation เนี่ยแหละค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็คุยกันมาแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าเรารู้มากแค่ไหนแต่รู้แล้วทำหรือเปล่า อย่าลืมลองทำดูนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปของหมอก็ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม subscribe ในทุกช่องทางด้วยนะคะ